โรงเรียนบ้านบุ่งแก้วน้ำลัด ได้ดำเนินการพัฒนางานตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 1 ทั้ง 4 มิติดังนี้ มิติที่ 1 ด้านการพัฒนาองค์กร คือกายภาพดี แบ่งออกเป็นภูมิทัศน์ดี แหล่งเรียนรู้ดี และมีความปลอดภัยสูง ภูมิทัศน์ดี มีการปรับปรุงภูมิทัศน์โรงเรียนคือ 1. ปรับปรุงป้ายหน้าโรงเรียนให้มีความสวยงามยิ่งขึ้น 2. ทำการตกแต่งจุดเช็คอินใหม่ 3. จัดระเบียบห้องประชุมให้มีความสวยงามทันสมัย 4. ดำเนินการสร้างเวทีสำหรับใช้จัดกิจกรรมของโรงเรียน 5. ดำเนินการตัดหญ้าในโรงเรียน แหล่งเรียนรู้ดี 1. มีการจัดทำแปลงพืชผักสวนครัว 2. ดำเนินการปลูกสวนดอกทานตะวันที่สวยงาม 3. จัดระเบียบห้องสมุดใหม่เพื่อให้สะดวกต่อการจัดการเรียนรู้ มีความปลอดภัยสูง 1. ดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน รั้วโรงเรียนให้มีความแข็งแรงคงทน 2. มีการจัดทำแผนเผชิญเหตุ เพื่อให้นักเรียนรู้จักเอาตัวรอดเมื่อเจอเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ 3. ดำเนินการตัดกิ่งไม้ที่เป็นอันตราย และทำความสะอาดบริเวณโดยรอบ มิติที่ 2 ด้านการพัฒนาผู้เรียน คือ ผู้เรียนมีคุณภาพสูง ประกอบไปด้วย นักเรียนมีจิตใจดี มีปัญญาดี และมีสุขภาพดี นักเรียนมีจิตใจดี โรงเรียนบ้านบุ่งแก้วน้ำลัด มีการอบรมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน เช่น กิจกรรมเข้าค่ายธรรมะ การอบรมคุณธรรมจริยธรรมหน้าเสาธง ชั่วโมงธรรมะวันศุกร์ เป็นต้น เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนเป็นเด็กที่มีจิตใจดี ใฝ่รู้ คู่คุณธรรม มีจิตอาสา ชอบช่วยเหลือผู้อื่น นักเรียนมีปัญญาดี ผลการทดสอบ RT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 คะแนนด้านการอ่านออกเสียง 88 คะแนน ด้านการอ่านรู้เรื่อง 91.81 คะแนน รวมทั้งสองด้าน 89.90 คะแนน เมื่อเปรียบเทียบกับระดับประเทศ ผลปรากฏว่าด้านการอ่านออกเสียงมีคะแนนมากกว่าระดับประเทศอยู่ 8.07 คะแนน ด้านการอ่านรู้เรื่องมีคะแนนมากกว่าระดับประเทศอยู่ 13.75 คะแนน และรวมทั้งสองด้านมีคะแนนมากกว่าระดับประเทศอยู่ 10.90 คะแนน ผลการทดสอบ NT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 รายวิชาคณิตศาสตร์ มีคะแนนมากกว่าระดับประเทศอยู่ 32.75 คะแนน รายวิชาภาษาไทยมีคะแนนมากกว่าระดับประเทศอยู่ 29.64 คะแนน และรวมทั้งสองด้านมีคะแนนมากกว่าระดับประเทศอยู่ 31.19 คะแนน ซึ่งมีนักเรียนที่สามารถทำคะแนนเต็ม 100 คะแนนในรายวิชาภาษาไทยจำนวน 4 คน และรายวิชาคณิตศาสตร์จำนวน 3 คน ผลการทดสอบโอเน็ตของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สรุปได้ว่ามี 3 รายวิชาที่ผลคะแนนเฉลี่ยมากกว่าระดับประเทศ คือ วิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ผลเฉลี่ยรวมทั้งหมด 4 กลุ่มสาระมีคะแนนเฉลี่ยมากกว่าระดับประเทศอยู่ 4.11 คะแนน นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนจำนวน 1 รายการ และรางวัลเหรียญทองทั้งหมด 9 รายการ นักเรียนมีสุขภาพดี นักเรียนเป็นผู้มีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ ร่าเริง สนุกสนาน มองโลกในแง่ดี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง หรือสุขอนามัยที่ดี พอใจในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น พึงพอใจในชีวิตของตนเองในปัจจุบัน ห่างไกลจากยาเสพติด และดำเนินชีวิตในโรงเรียน บ้าน และชุมชนอย่างมีความสุข มิติที่ 3 ด้านการพัฒนาครูและบุคลากร มีการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้ารับการอบรม และเข้าประกวดรับรางวัลต่างๆ ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ร่วมกับการนิเทศภายใน ส่งเสริมการใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มิติที่ 4 ด้านการพัฒนางาน มีการจัดทำแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบายกลยุทธ์ให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนและจัดทำแผนประจำปี พัฒนาหลักสูตรที่ทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ริเริ่มพัฒนากระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ริเริ่มพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น นักเรียนมีทักษะการเอาตัวรอด และทักษะการสร้างสัมพันธภาพ การเข้าใจผู้อื่น มีจิตใจที่แข็งแกร่ง มั่นคง กล้าที่จะเผชิญกับปัญหา ตระหนักได้ถึงอันตรายที่อยู่ใกล้ตัว โรงเรียนมีภาคีเครือข่ายที่คอยสนับสนุนและให้ความช่วยเหลือ โรงเรียนบ้านบุ่งแก้วน้ำลัด เป็นโรงเรียนที่ผ่านการประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับทอง ผลงานระดับดีเด่นในปีการศึกษา 2566 นักเรียนโรงเรียนบ้านบุ่งแก้วน้ำลัด ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงและภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งก็คือการสานกระติบข้าวด้วยค้า กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ เพื่อสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชนสืบไป